สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนครับในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ นะพี่น้องก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันเดินทาง อีกหนึ่งวันนะครับของทีมงานรถตู้เนาะ เดินทาง ไปกราบหลวงปู่มหาศิลานะครับอยู่ที่ กาฬสินธุ์เนาะ ช่วงบ่ายนะครับแต่ว่า จากนี้ไปก็เดินทางประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับก็ต้องออกเดินทางช่วงเช้า ประมาณสิบโมง นะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วครับพี่น้องใกล้สิได้เวลาเดินทางแล้วนะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ ส่วนนี้คือเสือครับที่บ่าวโทนแพ็ครับออเดอร์เช้านี้นะครับ ส่วนที่รับออเดอร์เมื่อคืน ก็ เตรียมจัดส่งแล้วนะครับ ตัวนี้รับออเดอร์เช้านี้นะครับมีสั่งเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับเสื้อ แบบเจ็ดสีนะครับ เสื้อเจ็ดวันเจ็ดสีนะครับใส่ L กับใส่ เอ็กซ์ แอล นะครับเสื้อยืดคอกลม ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับตอนนี้ไซส์ M เสื้อยืดคอกลมแบบรัตนาพรแบรนด์เหลืออยู่สองตัวสีดำนะครับ สีขาวหมดแล้วนะครับไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล เหลือ สีละประมาณ ห้าหกโต้นะครับสำหรับเสื้อยืดรัตนาพรแบรนด์คอกลมนะครับ อ่า ตอนนี้มาแล้วครับเดินทางมาแล้วสำหรับ พี่หมอนอิงนะครับ กับ ตำรวจครับ จับผมบ่ได้หรอกครับผมพ้นข้อหาแล้ว <laughs> พี่ตำรวจจับผมไม่ได้แน่นอนครับผมพ้นข้อหาแล้ว ฝนตกมือเดียว ขึ้นแต่นี่ล่ะน้ำใน น้ำในบ้านมันไหลลงไป
บ่เตรียมสูตรมาบ่
ฮะ
บ่เตรียมสูตรมาลงเรือบ่
กำลังจัดของเก็บของกันครับเพื่อเตรียมเดินทางนะครับตอนนี้
หัว
เมียนของเก็บของใกล้จะเสร็จแล้วครับรอ
ป้าวัน
พ่อเอกนะครับแล้วก็ช่างแองจี้นะครับ
อืมข้อยเบิ่งคลิปเจ้าอันนั้นข้อยหัวว่าซั่น
อันไหน
ที่เจ้าร้องเพลง ที่เฮ็ดหลายๆภาพ จะเป็นไผต่อไผ
อันไหน
เอาเอานึก ที่ใส่สูทร้องเพลงนั่น
อ๋อ
แหมเฮ็ดเป็นแฮงเนาะ
คลิปอันเพชรพินทองบอก
แม่น
บ่แม่น
ทรงแฮง
บ่แม่นผมฝาแฝดตัว
บ่โอ้
ผมบ่ฮู้เฮ็ดอิหยังจั่งซั้นดอก
เฮ็ดทรงแฮง ว่า บ่ฮู้เฮ็ดเนาะว่า บ่ฮู้เฮ็ดจั่งใดล่ะ production
เอิ้นประมาณไปเฮ็ดนำ
โอ้ย
เอาบ่
โอ้ยข้อยว่าสิไปอิหยังเกาะ
ลิปซิงค์ลิปซิงค์ เอาประวันก็เป็นตัวละครหนึ่งเนาะ
เขาคุยอะไรกัน
เออ
เฮ็ดหมอฟู
เขาคุยอะไรกัน
เฮ็ดทรงแฮงเฮ็ดทรงแฮง แม่
ผมก็ได้เฮ็ดฝาแฝด
บอกให้ไปเอาหม้อชาบูอิหยังไปเอาหม้อนี่หึ
ฮะ
ไปเอาหม้อแกงมาจั่งใดอะ
ก็เขาสั่งไม่ชัดเจนไง
เขาสั่งเอาหม้อ
แม่นเขาบอกเอาหมอก็เอาหมอมาให้ผิดหม้องใด
อื ม
พูดถามผู้สั่ง
ชาบูก็ตั้งอยู่ในโต๊ะหม้อก็เลยเอามาเรียงกันไว้
ถามผู้สั่ง
ก็เลยเป็นหม้อชาบู
โอ้ยกลับไปซื้อน้ำกันอยู่ยายขี้ลายหลาย
ก็เลยกลายเป็นหม้อชาบูใช่ไหม
เอาก็บอกให้ไปเอาหมอบ่ได้บอกหมอชาบู
ไอ้หนู
ผมบ่ผิด
ผู้สั่งผู้สั่ง
ผู้สั่งผิด
ผู้สั่งผิด
กินหมอนั่นลากินเป็นจิ้มจุ่ม
ผู้สั่ง
ได้อยู่
เออ
กินเป็นจิ้มจุ่ม
ให้ไปเลี้ยงงัวไปเบิ่งงัวก็เบิ่งเอาโพดเอาควายกินข้าว ก็มันอยากข้าวบ่
ก็เขาบอก ก็เขาบอกให้เบิ่งเนาะ
งัวเลยอยากข้าว
อันนี้ อันนี้อิหยังนี่ก่อน
อันนั้นยา ยาทานวดขา
นวดผู้ใดนวดประวันนวดบ่
ประวันนวด
ปาด หมอนวดประจำสำนัก
แม่มื้อนี้สิไปอยู่บ่
บ่แหล้ว
แน่
เพิ่นไปหลายมื้อ
บ่ไป บ่ไปเป็นพลขับบ่
ไปบ่ได้ผมไปเฮ็ดงานมื้ออื่น
อืม ไปไปเฮ็ดอันนั้นต่อ
ฮะ เป็นลิปซิงค์บ่ก็สิได้เฮ็ดลิปซิงค์แหล้วแต่ผมจื่อบทบ่ทันได้อยู่
เขียนบท เขียนบทรอไว้
ปากมันสิบ่ตรงกับเสียง
มันมันมันบ่ทันเข้ากันแม่นบ่ กว่าสิได้ให้มันตรงนี่ก็เขยิบแล้วเขยิบอีกแม่นบ่
มันต้อง มันต้องจำท่อนให้ได้นำเด้อันนั้นมันคลิปนั้นมันเฮ็ดได้ง่ายญ้อนว่ามันเป็นมันเป็นเพลงเนาะก็เลย
บ่ แม่น
ร้องได้
มันเป็นเพลงแล้วปากมันก็เข้ากับอันนั้นง่าย
แม่นมันก็ง่าย มันบ่คือคำเว้าคำเว้ายาก
อืม หมู่พวกก็บักหลายหน้าตาฝาแฝดหลายคนแรงเนาะ
พี่โด
เบิ่ง
พี่โดสงสัยคุยอิหยังกันโดวะ
เบิ่งแล้วก็ตลกดี
พี่โดว่าคุยอะไรกัน
ดีดีเฮ็ดเฮ็ดต่อเด้อแบบนั้น ม่วนดี
นี่ดิ เขาตัวละครบ่
แม่น
อีกตัวหนึ่งเข้าใจไหม
ม่วนดีม่วนดีอันนั้นอันนี้พระเอกอยู่แล้ว พระเอกช่อง พระเอกโดประจำช่อง ถ้าปะนางถือกล้องขึ้นมาไปนอนหงายกันท่าแหละ ให้ปะนางถ่ายเขา
สีหน้าเลยโด
มอนเอาอัน นั่นตัวไม้ไปอันหนึงอัน
ข้าพเจ้าเองนี่นะ
แนวติดน่ะอยู่ในกระเป๋าเขียวๆ
นี่คือจอมยุทธเด้
อ๋อ
จอมยุทธ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เห่าเห่า
พอขนาดเป็นหมาเนาะ
กินกันละติ
บ่ได้มา
กินกันละติบางหันคือนอนไผนอนมันอยู่ไผอยู่มัน
พอขนาดเป็นหมาจังสิให้เว้าจังใด
บ่ได้เห่า ร้องเพลงแต่ละมื้อแต่ละวันร้องแต่เพลง
ให้เว้าก็บ่ได้
โอ้ยเห็นจังสี่แล้วก็ซ้อมเพลงอยู่
อ้างแต่ใส่เฮากับใส่สายตาโศกเศร้า
เห็นแล้วจังสี่แล้วก็ซ้อมเพลงอยู่
ได้ยิน ได้ยินเขาเปิดลำโพงบ่ได้ได้นอนอยู่ไสก็ช่างแล่นมาเลยได้โด
ถุงอันนี้เอาไว้ไปใส่ขยะ
โชว์พลังเสียงในแต่ละมื้อนี่
เอาไปนั่น
ลูกคอสิบแปดชั้นหมดเลยนะ
หาถุงก่อน
คันคือแต่กี้มันสิเข้าใกล้ได้ มันสิสิโดดใส่กันนี่
มันรำคาญแล้ว บ่คือดูดิก
ไป ไปจัดการมัน
ดุกดิกนอนแนมด้วยหางตาได้ดุกดิก บ่ได้หันตาหันหน้ามาแนมเลย เสืองตาแนมเอา
ดูมันใส่สายตาเอา
เก็บของครับเตรียมตัวออกเดินทางนะครับมุ่งหน้าสู่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์วัดหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่น้องมื้อนี้มี
อันนี้ ใส่ขยะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและทีมงานรถตู้นะครับจะเข้ากราบ
เนี่ยมันหน่อย
หลวงปู่มหาศิลานะครับเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับผู้ใด อยู่ไกลนะครับก็ไปกราบหลวงปู่มหาศิลาได้นะครับบ่าวโทนหาเวลาไปอยู่ครับพี่น้อง จะไปกราบหลวงปู่มหาศิลาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับก็อยากไปวัดบูชา วัตถุมงคลของหลวงปู่นำนะครับเพื่อที่จะมา ส่งต่อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ บูชาต่อนะครับถ้ามีเวลาและมีโอกาสก็จะไปนะครับพี่น้องรอติดตามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
อ๋ออยู่ในตะกร้าแล้วพี่
ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตะกร้านี่